ถึงเวลาแล้วสินะทุกคนที่ผมจะได้อีโวเจ้าIchiนะทุกคนซึ่งคลิปที่สุ่มได้เจ้าอะไรวะบับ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  Celestialนะทุกคนก็เมื่อ2เดือนที่แล้วป่ะเนี่ยตามรูปเลยนะรูปภาพก็ขึ้นตอนกี่เดือนก็ตามนั่นแหละเนาะเมื่อ2เดือนที่แล้วเนาะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มีเวลาอีโว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนซึ่ง เราจะมารีวิวกันนะทุกคนแต่ว่าแบบยังไงอะคือคนอื่นเขารีวิวกันนานแล้วใช่ไหมแต่ว่าเราจะมารีวิวเว้ยซึ่ง ทำไมคุยไม่ได้วะ อ้าวเฮ้ยขาดอันนึงโอเคทุกคนเดี๋ยวผมมานะ โอ้ my god มันช่างแสนนานเหลือเกินนะครับทุกคนแค่อันเดียวก็แสนนาน ชิป โอเคตอนนี้เราก็ evo ได้ไปเรียบร้อยแล้วทุกคนซึ่งเรามากด evo เถอะ ปึ๊บ โอ้ my god โหกว่าจะได้ แสนยากลำบากเหลือเกินแล้วได้เป็น ระดับอะไรนะลืมดูแฮะ ได้เป็น S A A O ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่แล้วเป็น S แหละ S ธรรมดาโอเคใช้ได้นะทุกคนโอเคจากนั้นอ่ะ ขั้นต่อไปนะทุกคนในคลิปในวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าอิจิโกะ แต่เป็น buff เจ้า Celestial นะทุกคน ก็ เข้าเกม ว้า ข่าวดีนะทุกคนก็คือผมลืมเอาตัวแอร์มานะทุกคนเพราะฉะนั้นผมต้องวางอันนี้รัวๆรัวๆเลย <laughs> ไม่งั้นผมตายแน่ตัวแอร์มันมาชิบหาย โอ้ my god ดีนะที่มีตัวแอร์เจ้านี่ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้รีวิวแน่คือตอนเนี้ยผมให้ดูเวลาได้เลยคือตอนเนี้ยคือเวลา เนี่ยตามนี้เลย คือมันจะเที่ยงคืนแล้วซึ่งผมแบบ มันต้องเป็นเวลานอนของผมเพราะวันนี้ผมไปเรียนเนี่ย แล้วคลิปก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะไม่มีเวลา โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เหลือฟาร์มอันสุดท้ายแล้วทุกคนแล้วผมก็จะตันแล้วซึ่งทนอีกหน่อยนะทุกคนอีกนิดเดียวซึ่งตอนเนี้ยมันตัวละเท่าไหร่ตัวละ 3,000 โอเคได้อยู่ตัวเอก็ยังไหวอยู่นะทุกคน ชิวๆนะนั้นระหว่างนี้ก็ โอเคขึ้นโปรโมท
ทำไมยาสีฟันอันนี้ดูน่าใช้น่าลองจังเลยเนี่ยไหนดูซิยาสีฟันอะไร ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพหรอทำไมใช้ดีจังเลยเนี่ยโอ้โหและราคาถูกด้วยโอ้โหและมีคุณสมบัติหลายอย่างเกินทุกคนดูดิเยอะไปหมดและดูน่าใช้มากๆเลยนะทุกคนอย่าลืมไปสั่งซื้อที่ Shopee หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ส่วนตัวของผมหรือว่าจะเป็น Facebook ของยาสีฟันสมุนไพรไทยไพด้วยนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่นะทุกคนอย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ด้วยนะครับ และอย่าลืม RBZ Shop ด้วยนะทุกคน
โอเคหลังจากที่ทุกคนดูจบไปที่เรียบร้อยนะทุกคนผมก็จะมารีวิวแล้วนะโอเคก่อนที่มันจะเข้าป้อมเวล100นะทุกคนเวล100เวล100 อีโวแล้วนะ ซึ่งท่านี้ก็จะไม่มีอะไรก็แค่เป็นแบบยังไงอะคือวงขึ้น damage แรงขึ้นโอเคแต่ท่าที่3นี่อัพเกียร์2ละคือท่าจะเป็นพวกแบบเหมือนแบบ spin ปะ นี่เดี๋ยวให้ดูใหม่ เนี่ย โอเคแล้วทุกคนเรามาดูท่าที่4กันเลยนะทุกคน เอ้ยอันนี้ท่าที่เท่าไหร่วะลืมแล้วโอเคเรามาดูท่าใหม่กันเถอะเฮ้ยท่าใหม่เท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 ่ เท่เท่เท่ damage เท่าไหร่เราไม่รู้แต่เท่มากทุกคนดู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  เท่โคตรอุ้ย ชิบหายเลือด22,000ชิบหายแล้ว โอเคช่างมันเถอะยังไงก็อาจจะอีกไกลแล้วทุกคนกว่าจะถึงโอ้โหแล้วอันนี้คือ สุดจริงเฮ้ยตีแอร์ด้วยเหรอ ฮะ อิจิโกะตีแอร์ได้ ทุกคน ผมเพิ่งรู้ โกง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 ชอบเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้เป็นท่ายาวโคตรเท่ยังไงก็ตายตายเห็นไหมแล้วดูระยะดูระยะ ชิคเค โคตรเยอะเดี๋ยวเรามา buff กันดีกว่านะทุกคน มา แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ buff ตอนขั้นนี้นะทุกคนโอเคมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเนาะเราจะมา buff กันนะ1 2 3แล้วก็4นะทุกคน buff 100% นะทุกคนก็จะ damage อยู่ที่ 100,000 นะนี่ 114,000 แล้วกันเนาะตีประมาณแล้วก็6วินะ6.7 วินะเป็นระดับ S ที่ผมให้ทุกคนดูไปก่อนหน้านี้เลยซึ่งขั้นนี้ตันแล้วไหนเราลองกดซิทุกคนปรับเป็น last ดีกว่าเนาะอ้าว buff หายรอ buff สักครู่ แพ้ตอนไหนเนี่ย <laughs> รอ buff สักครู่แต่ไม่ต้องละ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนเราจะให้ดูแบบนี้เอานะทุกคนแบบเท่ๆเท่ๆเลยเนี่ยแบบไม่เหมือนใครมาก่อนนะแบบเราจะเอาแบบแตกต่างจากคนอื่นนะทุกคนถึงทุกคนเดี๋ยวผมจะซูมให้นะ ซูมไงดีวะอย่างนี้แล้วกันเนาะนี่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 ชัดเจนนะทุกคนมาเราได้ buff แล้วเราเอาเลย โอเคเดี๋ยวแล้วก็ออกอย่างนี้ได้นี่หว่านี่ประมาณนี้เลย โอเคนะทุกคน buff เรียบร้อยเราจะมาตีกันนะทุกคน3 2 1 ฟึบ damage อยู่ที่ 1,173,393 นะครับทุกคนแถมตีลดลงแถมระยะเยอะมากมาก โคตรโกงทุกคนผมบอกเลยตัวเนี้ยใช้ได้ดีมากซึ่งไอตัวเนี้ยมันมีแบบ จำกัดนะทุกคนถึงเราจะกด skill ไปแล้วนะเดี๋ยวมันจะมีแบบ มันติด cooldown แล้วกันเนาะแบบเห็นไหมกลับมาเป็นเหมือนเดิมละ 500,000 80,000เดี๋ยวมันก็จะลดลงอีกใช่ปะเออ อ๋อไม่ใช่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  คืออันเนี้ยมันจะตี3ฮิตแล้วมันก็จะแบบยังไงอ่ะมันจะหายไปเลยนะทุกคนแต่อันเนี้ยมันไม่หายเพราะว่ามันไม่มี enemy นะทุกคนซึ่งไอ้ที่มันเมื่อกี้เหลือ500,000ก็คือ buff ผมหายเฉยๆเนาะเพราะว่าผมมันเป็น100%เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อกี้500,000ก็คือคูณ2ก็จะประมาณที่ล้านหนึ่งโอเคโอเคโอเคซึ่งตัวนี้ทุกคนผมแนะนำว่าก็ ถ้าสำหรับผมนะคือผมอยากแบบอยากอีโวมานานแล้วนะทุกคนแล้วมันก็เป็นแบบตัวที่แบบไงอะฟาร์ม story ได้โคตรดีนะทุกคนผมชอบนะเออเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นใน story นะแถมอัพก็ นิดเดียวนะเออสำหรับผมนะก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนเออแถมมันกดทีนึง damage ล้านหนึ่งใช่ไหมสมมติบอสมาน่ะเออเราก็กดไปเลยนะแล้วก็ให้ตัวอื่นจัดการไปด้วยก็ ตายพอดีนะเนาะเออก็มีแค่นี้อ่ะเนาะทุกคนสำหรับ EVO เจ้านี้นะทุกคนสั้นนิดหน่อยหรืออาจจะยาวนิดหน่อยผมก็ไม่รู้แล้วแต่ผมจะมีอารมณ์ในการตัดเนาะเออนั้นคลิปนี้ ไว้เจอกันนะครับ